สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Mini World นั่นเองนะครับเดี๋ยวในวันนี้เรามาแนะนำในส่วนของ map One Piece นั่นเองนะครับที่น้องๆหลายๆคนสนใจนะครับในส่วนของตัว map One Piece เนาะก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เราเอา map One Piece map ไหนมาแนะนำเนาะก็จะมีในส่วนของ One Piece PVP นะครับแล้วก็ในส่วนของ One Piece อัปเดตไทยนะครับคืออันบนจะเป็น PVP เนาะส่วนอันล่างจะเป็นในส่วนของ Open World นะครับวิธีการหา map เนาะ เอา ID ตรงนี้ไปค้นหานะครับไปค้นหาตรงไหนนะครับให้เรามาที่รายชื่อเพื่อนนะครับด้านขวาล่างตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับใส่ ID เพื่อนลงไปอันนี้เป็น ID สมมุติขึ้นมาเนาะเรากดค้นหาแบบนี้นะครับแล้วก็มาดูที่ตัว map นี่ครับถ้ามี map มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถ Download ได้นะครับอันนี้ก็จะมีคน Download ไปประมาณ 25,000นะครับนะอันนี้คนชอบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อัปเดตล่าสุดก็คือเดือน2นั่นเองท่านผู้ชมครับโอเคเนาะ เดี๋ยวเราไป test ทั้ง2 map เลยนะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของ map ตัว map PVP ตัวนี้เนาะ เราสามารถเข้าไปเล่นออนไลน์กับผู้เล่นอื่นสร้าง map ก็ได้นะครับหรือว่าเล่นคนเดียวก็ได้นะครับนะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะสร้างแบบออนไลน์เนาะจะมีคนเข้ามาเล่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้เราไม่ได้ซีเรียสนะครับผมจะพาไป preview ตัว map ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะว่ามี map ในส่วนของ map One Piece ด้วยนะครับในส่วนของ Mini World มาแล้วนะครับอันนี้เราคนเดียวก็สามารถเริ่มได้เลยนะท่านผู้ชมคือเราสามารถเริ่มได้เลยเนาะ นี่ อันนี้ก็ดูนะครับว่าเราจะใช้ผลอะไรนะครับมันก็จะมีเนาะอันนี้หนวดขาวนะครับอันนี้รอนะครับมีโดฟลามิงโก้นะครับหนวดดำ ไคโด ฟูจิโทระนะครับสโมเกอร์นะครับคิซารุนะมีเอสด้วยนะครับมีโซโล มีคุซันนะครับมีอาคาอินุนะครับที่เป็นลาวาเนาะอันนี้ก็เลือกเลยนะครับชอบใครนะครับอย่างเช่นเรา เลือกหนวดขาวนะครับเราก็เปิดเอาหนวดขาวเลยนะครับแบบนี้แล้วก็กดคลิกขวาใช้นะครับมันก็จะมี skill ของหนวดขาวออกมา แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวรอผู้เล่นเข้ามาเราถึงจะสู้กับเขาได้นะเรามา preview ในส่วนของ skill หนวดขาวกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมปรับมุมมองนิดนึงว่าปรับได้หรือเปล่า ต้องปรับแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวละครหนวดขาวเฮ้ยอย่างเท่อะ เชดอย่างเท่อะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นตัวละครที่ไม่มีหน้านะไม่มีหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาลอง skill กันนะครับ skill แรกนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ skill ต่อมานะครับ นี่ว้าว แล้วก็ skill ต่อมาเป็น skill ที่3นะครับ นี่ครับ skill ต่อมานะครับแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ เป็นอันนี้โอ้ยมีการเรียกคลื่นทะเลมาด้วย เข้ามาดิพนม โดนกันหน่อยโดนกันหน่อย โดนกันหน่อย <laughs> คือมันเป็นแบบ PVP เนาะแล้วเขายังไม่ได้ใช้พลังพิเศษอะไรเนาะอันนี้จะเป็นตัว dummy นะครับเอาไว้ทดลองนะ ว่าโดน damage เท่าไหร่นะครับ เขาเรียกออกมาแล้วนะครับไอ้ คุซันคุซันครับคุซันคุซันมาคุซันเจอหนวดขาวหน่อยเป็นไง คุซันคุซันคุซัน คุซัน เฮ้ยมีสลามด้วยเหรอ ไม่เกี่ยวมั้ง เอามาดิมาดิ นี่คุซันเหรอออกมาสิครับ ทำไมเขาไม่ออกมา หนวดขาวเจอหนวดขาวหน่อยโอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครอื่นๆกันบ้างนะครับให้เรากดที่กล่องตัวเดิมนะครับทีนี้เราก็เลือกนะว่าเราจะได้อันไหนนะครับแล้วเราก็กดเปิดเนาะ นะแล้วกดใช้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นไคนุนะครับ ก็จะมี skill แบบนี้ ตู้มเข้าไปใส่เขานะครับ โอ้โห ยิงครับนี่อันนี้คืออุกกาบาตตกใช่ไหม <laughs> เฮ้ยอย่างเกรียนเลย คือเป็นแบบ PVP นะเขาได้สูงสุดน่าจะ4คนนะครับ เนี่ย เวลาจะเปลี่ยนนะครับให้มาที่เลข2นะครับแล้วก็กดแบบนี้นะครับกดที่กล่องแบบนี้นะครับแล้วก็จริงๆก็มีตัวละครอื่นๆอีกเนาะมีค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ หนวดขาวเหมือนเดิมนะครับคือบางทีเรากดเปลี่ยนแล้วมันไม่ได้ตัวละครที่เราอยากได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ map ตัว PVP One Piece เนาะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูอีก map หนึ่งที่เป็น One Piece Open World นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนของ map One Piece ที่เป็น Open World กันบ้างนะครับเล่นแบบออนไลน์นะครับเข้าสูงสุดได้6คนนะครับโอเคกดเริ่มเลยนะครับในส่วนของตัวนี้ยืนยัน โอเคครับผมมาแล้วนะครับก็จะมี God Enel นะครับในการแนะนำ map เนาะตรงนี้ก็อ่านได้นะครับเพราะว่าเขาทำเป็นภาษาไทยเนาะมีจุด PVP มาใหม่ด้วยนะครับ โอเคเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นในส่วนของโจรสลัดฐานเรือนะครับหรือว่าเป็นคนธรรมดานะครับเราเลือกเป็นโจรสลัดแล้วกันนะครับกดเริ่มเลยตอนนี้มีผู้เล่นเข้ามา1คน นี่ เข้ามาแล้วนะครับวันนี้จะเป็น map นี่มันจะมีสถานที่ฟาร์มต่างๆมีมารินฟอร์ดมีนู่นนี่นั่นนะครับนี่ตัว map เนาะ ว้าวคือถือว่าเจ๋งเหมือนกันนะครับแล้วเราเข้ามาเราสามารถปรับมุมมองได้นะครับไปที่ตั้งค่าแล้วก็ปรับมุมมองแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับแนะนำให้เข้ามาในบ้านก่อน เข้ามาทำอะไรนะครับมาดูผลปีศาจนะครับมีเยอะเลยนะ เนี่ยมีเยอะเลย นี่เอาออกมานะครับโอเปอะไรก็แบบนี้อิโตอิโตอะไรแบบนี้ก็มีนะฮิโตฮิโตอะไรแบบนี้ มีผลค่อนข้างเยอะนะครับนี่โกโรโกโรนะครับที่เป็นสนสายฟ้าก็มีนะครับ อันนี้แมกมานะครับ ยามิที่เป็นผลความมืดก็มีนะครับบาเรียก็มานะครับแล้วก็จริงมีในส่วนของพวก ฮาคิต่างๆด้วยนะครับฮาคิเกาะขั้นสูงนะครับ ฮาคิสังเกตการโอ้โห เฮ้ยมีแบบเยอะมากเลยนะครับฮาคิราชงราชันอะไรแบบนี้นะครับ มีแบบเยอะนะเยอะเยอะจริงๆนะครับแบบเยอะมาก ทีนี้เราก็เปิดกระเป๋าเรานะครับเอาที่เราอยากจะใช้นะครับ ผลนี้แล้วกันนะครับเทสดูเนาะ กินครับ กิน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  โอเคพอกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันจะมี skill นะครับเนี่ยมันจะมี skill ออกมา เห็นปะ เนี่ยเรากินผลนี้เข้าไปนะครับ ทีนี้ skill นะครับ ดูนะมีอะไรบ้าง เฮ้ย ไฟครับไฟไฟ ฟึบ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  นี่ครับอันนี้คือผลลูฟี่นะเกียร์4ครับผม เช ไอ้เกียร์4พี่เป็นแบบนี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวหันหน้ามาดูหน่อยดิเกียร์4ยู เฮ้ยอันนี้คือเกียร์4ใช่ไหม ก็เป็น พิกเซลแบบนี้เนาะ เจ๋งว่ะ แปลงร่างนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองดูผลอื่นๆอีกนะครับคือ map One Piece ตัวนี้มันเป็นแบบ Open World นะครับเราไปฟาร์มในสถานที่อื่นๆได้นะครับเดี๋ยวเราเก็บ skill ไปกัน มาดูผลไฟ นะครับที่เหลือเราเก็บไป ดูผลไฟ กินครับ นี่ครับ skill ไฟมาเต็มเลย skill ไฟมาเต็มเลยนี่ครับ skill ไฟ ยิงครับ ชาร์จชาร์จ นี่ โอ้ยเหาะได้ครับ skill ไฟ เชด อันนี้ภัตตาคารนะครับ ที่ซันจิอยู่ใช่ไหม เฮ้ย skill ไฟเหาะอย่างเท่อะ เดี๋ยวมันเท่ไปเอ้ย ผมลงมาได้มันจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว โอเค อันนี้เราอยู่ที่ภัตตาคารนะครับ เฮ้ย มาเดมาเดเรามาสู้กันหน่อย โอ้โดนมอนตบนะครับก็คือตอนนี้จริงๆมันต้องมาตอนที่เลเวล25นะครับแล้ว เรามาก่อนมันจะไหวเหรอ เรามาก่อนมันจะไหวเหรอ บินหนีกัน บินหนีกันบินหนีกัน มาก่อนไม่น่าจะสู้ได้นะครับน่าจะโดนไม่กี่ทีก็น่าจะเรียบร้อยนะครับคือมันต้องมารับ quest ตอนที่เลเวล25นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบินหนีไป เนี่ยมันมีเกาะอยู่ใกล้ๆนะครับเนี่ย แล้วเรามาดู quest ที่เกาะได้นะครับว่าเกาะนี้มี quest อะไรนะครับอย่างเช่นอันนี้ quest เลเวล10นะครับ นนเลเวล1อยู่ข้างล่างเลยเราก็ต้องมาฟาร์มพวกมอนนะครับมันจะเป็น One Piece กึ่งๆพวก MMO อะครับมารับ quest อันนี้นะครับมาที่ quest ตรงนี้นะครับเราก็กด รับ quest นะครับแล้วทีนี้ก็จัดการพวกนี้นะครับ อันนี้จะเป็นผลยางใช่ไหม <laughs> ทำไมมันดูเกรียนจังวะ <laughs> มีการ reload ด้วยนะ เฮ้ยอย่างเกรียนเลย เอาดิ เอาดิ เอ้ย เรียบร้อยครับผมก็ได้ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเลเวลเราก็ขึ้นหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับนะทีนี้ก็ เราก็มาคุยรับ quest ใหม่นะครับ นี่รับ quest เราจะได้พวก EXP ได้เงินหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ จัดการนี่ จัดการอะไรแบบนี้นะครับนี่ก็รอเกิดนะ เฮ้ยถือว่าเจ๋งนะครับถึงว่าคนชอบเล่นแบบนี้โอ้เรียบร้อยนะครับ เกิดใหม่นะครับ อ่ะ อันนี้เขาเกิดใหม่ก็จะกลับมาเกิดที่เกาะเราเลยนะครับจริงๆมีขายเรือด้วยนะครับตัวนี้เนาะ ก็คุยกับเขาได้นะครับใช้เงินในการซื้อเรือนะครับเวลาที่เราไปแบบเกาะถัดๆไปอะไรแบบนี้นะครับนะเราก็ควรซื้อเรือนะครับซื้อเรือแล้วมันอยู่ไหนอยู่ในกระเป๋าแล้วปะ อ๋ออยู่ในกระเป๋า โอเค อันนี้เราเรือลงน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเรากระโดดขึ้นเรือฟึบโอเคครับตกน้ำ ตุ๋มตุ๋มตุ๋มผมว่าว่ายน้ำไปเร็วกว่าไหมโอเคครับผมก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครสนใจตัวแมปนี้นะครับสามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ